เราใช้สาวพรหมจรรย์มาปักธูปเลยไม่
ต้องใช้หนุ่มสิแม
เอาเหรอไม่ใช้หนุ่มพรหมจรรย์มาปักธูปเลยอันนี้
่ ใช่
อาฟเตอร์ยำขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะตามมาตรากฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดจอดรถไว้ฝั่งตรงข้ามนะคะรบกวนงดสูบบุหรี่ทุกกรณีค่ะลูกค้าจ๋าเนื่องจากเป็นหัวใจน้ำมันนะคะเราไม่อยากจากไปพร้อมๆกันค่ะเพื่ออรรถรสในการรอยำและการรับประทานโปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอขอบคุณค่ะขออนุญาตและขอตัวไปยำในรอบแรกก่อนนะคะเจอกันใหม่ในรอบหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็จะกลับมายำกันลูกค้าขาด้วยระบบไฮดรอลิกของเราที่ไม่ได้นำเข้าจากประเทศจีนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้นนะครับตอนนี้เฮียต้นอยู่ที่ pattaya นะครับจังหวัดชลบุรีนะครับและทริปนี้เนี่ยเราจะมากินยำกันอีกแล้วนะครับร้านยำร้านนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นยืนหนึ่งเลยในเรื่องวงการยำนะครับร้านนี้อยู่ข้างหลังเรานี่เองนะครับชื่อร้านว่า After Yum นะครับเราเคยไปชิมกันแล้วที่ After Yum สาขาระยองนะครับแต่วันนี้นี่เดี๋ยวเราจะมาชิม After Yum สาขา pattaya นะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเด็ดแค่ไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชิมพร้อมๆกันเลยจ้า ก่อนที่จะเข้าไปในที่ชุมชนนะครับก็ต้องใส่แมส อวดแมสใหม่หน่อยสวยไหมนี่เป็นผ้าไทยด้วยวันนี้เรามีผู้ร่วมอุดมการณ์ในการชิมยำของเรานะครับ ช่อง
ช่อง Oliver Palm ครับ
ในรอบนี้นะคะลูกค้า
นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Oliver Palm ด้วยนะครับสคริปต์แบบมาแบบสคริปต์เลย
1 ถึง 15 นะคะ1 ถึง 15เท่านั้นสำหรับรอบแรกค่ะในรอบนี้ค่ะลูกค้าสามารถดูหมายเลขโต๊ะนะคะได้จากแก้วที่วางอยู่บนโต๊ะค่ะลูกค้าสามารถดูหมายเลขโต๊ะได้จากแก้วที่วางอยู่บนโต๊ะนะคะในระหว่างการทวนออเดอร์ค่ะลูกค้าสามารถเพิ่มบินยำข้าวเหนียวขนมจีนรวมถึงของทอดนะคะได้ในรอบนี้นะลูกค้านะคะลูกค้าขาจะเพิ่มจะลดขอความกรุณาในรอบระหว่างการทวนออเดอร์ของโต๊ะลูกค้าเท่านั้นนะคะ
อุ้ยได้ยินเสียงประกาศแล้วนะครับแม่แต่งประกาศ ค่ะ เดี๋ยวเราดูแม่แต่งนะ
วันนี้ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะพี่ต้นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแม่แต่งเนี่ยคือแบบว่าไม่ได้ยำแล้วเนาะ
นะ
จะไม่ค่อยลงแล้วค่ะ
แต่นี่คือแบบว่าเราได้บนบานศาลกล่าวเรียบร้อยแล้วนะคะอัญเชิญ่แม่มายำเองเลยวันนี้วันเสาร์
ใช เราใช้สาวพรหมจรรย์มาปักธูปเลยไม่
ต้องใช้หนุ่มสิแม
เอาเหรอไม่ใช้หนุ่มพรหมจรรย์มาปักธูปเลยวัน่นี้
่ ใช
ปูม้ากับ
นี่ดูนี่คือจุดไคลแม็กซ์เลย
แซลมอน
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 อาจจะรีบวางนิดนึงนะคะแต่ก็ยังสวยลายยังเป๊ะ
นี่ลายสวยมากอ่ะ ลายนี้เหมาะกับการเป็นซาชิมินะ ที่นี่
ปังมากเหมาะกับสังสรรค์ไง
เนี่ย ลายอย่างเงี้ยลายนี้คือ ลายนี้คือซาซิมิเลยแหละเพราะว่าปกติร้านยำทั่วไปอ่ะเขาจะไม่ใช้เกรดนี้นะในการยำแต่ว่าเนี่ย
หมายถึงว่าร้านยำทั่วไปใช้เกรดดี
สังเกต เกรดธรรมดา
อ๋อธรรมดาของแม่แตงนี่เข้ามาจากนอร์เวย์นะ
อ๋อใช่แต่ว่า เนี่ยมาจากเกรด Triple A นะครับงาน mirror เลย
นี่สมมุติว่าแม่แตงไม่อยู่คนนี้ก็จะเป็นมือยำ
คนนี้เป็นมือยำแทนนะครับ
ชื่ออะไรคะ ชื่อเมย์เมย์ยังมีรักแท้
พี่เมย์ นี่ โอ้เราลืมแนะนำนะครับวันนี้เรามีผู้มาร่วมอุดมการณ์อีกท่านหนึ่งนะครับนั่นแก่ช่องชีเน่
ก็ต้องกินยำฮัมกินยำ
เก็บไปก็ต้องกินยำเซ่
แม่ร้าน afteryum ครบรอบกี่ปี
ปี 8 เดือนแล้ว
1 ปี 1 ปี 8 เดือนแล้วทุกคนก็อันนี้ก็คือ1 ปี
1ปี 8 เดือน เป๊ะปังมาก
8 เดือนแล้วนะคะ
อะไรคะ
ท้อง
โอ้ย โอเคนะครับสำหรับการรอคอยของเราก็สิ้นสุดกันแล้วนะครับเราได้ยำมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่รอมายาวนานนะครับ มาที่ร้านตัวยำนะครับโหยังแน่นยังหนักเหมือนเดิมนะครับใครที่จะมาสนใจมาที่นี่นะครับต้องมาจองคิวก่อน 4 โมงเย็นเนาะเพราะว่าเขาเริ่มแจกบัตรคิวตอน 4 โมงเย็นนะครับแล้วก็จะเริ่มยำตอนประมาณ 6 โมงเย็นนะครับนี่วันนี้ที่เรามาสั่งกันนะครับก็คือ <coughs> ทีมเราเนี่ยเรามากันแค่2คนเนาะก็คือมีผมกับน้องนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยสั่งแค่นี้เบาๆเพราะว่าคิดว่าน่าจะพอดีสำหรับเรา2คนละนี่ก็คือ ยำรวมเวอร์ครับนี่ ยำโยเวอร์มีอะไรบ้าง นี่ <coughs> ให้ทุกคนได้ดูนะครับเริ่มต้นด้วยปูดำมีหมูยอ มีหอยแครงนะครับมีปูม้า แล้วก็มีกุ้งสดนะครับแล้วก็มี ไข่แดงเค็มนะครับเรียกว่าครบถ้วนกระบวนความแล้วสำหรับจานนี้สำหรับ2คนเนี่ยกำลังพอดีนะครับแล้วเราก็มีของทอดมาอีก2อย่างนะครับก็คือ สามชั้นทอดนะครับนี่สามชั้นทอด เขาบอกว่าหมูสามชั้นเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ว่ากระเทียมที่นี่เด็ดมากนะเดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูนะครับอีกจานหนึ่งก็คือคอหมูทอด จานนี้เขาก็บอกว่าเด็ดเหมือนกันนะครับสามารถกินได้โดยที่ไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลยนะครับมาเรามาชิมกันเริ่มต้นชิมจากอะไรก่อนดีเนี่ยยำก่อนกันแล้วกันนะครับ ชิมจากนี่ก่อนเลยนี่กุ้งนะครับกุ้ง เด้งๆ
ที่มีลูกชิ้นไม้ละบาท อยู่หน้าโรงเรียน
เปรี้ยวหวานเค็ม มาครบปลาร้านัว แล้วก็พริกที่เนี่ยเหมือนใช้พริกขี้หนูสวนอ่ะมันหอมนะ มันได้กลิ่นพริกเข้าไปด้วย ตองที่เมนู ปูม้าโอ้ยปูม้านี่เราชอบไซส์ประมาณนี้แบบตัวไม่ต้องใหญ่มากนะแต่ว่า
ชอบเลยใช่ไหม
ไซส์ขนาดนี้มันจะหวานแล้วก็กินง่ายไม่แข็งให้ดูนะฮะ ขออนุญาตเพิ่มเติม ตักน้ำยำมาแล้วก็ราดลงไป แล้วก็ดูดนี้ สดมากหวาน มาต่อกันที่หอยแครงโหอยากจะให้ดูมากเลยว่าหอยแครงที่นี่กินกูต้าจริง ดูสิ ขาวจั๊วะ
แต่ช่องพี่ถาวรจนตายจะเรียวๆเลย
หอยแครง สดหวาน
โกโก้เข้าปุ๊บแล้วมันก็ชน
คอหมู กรอบนอกนุ่มใน กับกระเทียม เขาเด็ดจริงๆ คือเหมือนกระเทียมเขาอ่ะเป็นกระเทียมที่ไม่ใช่กระเทียมสำเร็จรูปอ่ะทุกคน คือเคยเจอไหมที่กระเทียมที่เขาซื้อตามตลาดมาใส่แต่นี่ไม่ใช่นะอันนี้เป็นกระเทียมที่เขา
ทอดเอง
ทอดเองแล้วเป็นกระเทียมกลีบเล็ก นะพอเวลาทอดออกมาแล้วมันกรอบ
กระเทียมกรีบ
มาชิมกันต่อมาต่อกันที่เมนูอะไรดีปูดำนะจ๊ะ ปูดำต้องกินแบบนี้เหมือนกัน
ใช่บอกว่าบัตตี้มาคนติดตาม30 ล้าน
รสชาติมันคนละอย่างกับปูม้านะ ใครที่สงสัยว่าปูดำรสชาติเป็นยังไงนะก็คือว่ามันแตกต่างกับปูม้านะเพราะว่าปูม้าเนี่ยมันจะออกหวานแต่ว่าปูดำเนี่ยมันจะออกมัน เพราะนั้นกินแล้วแบบคนละแบบเลยคนละอารมณ์ใครมาลองต้องลองทั้งสองอย่างนะทั้งปูม้าทั้งปูดำ แล้วถ้ายิ่งตอนที่แบบว่าปูดำเนี่ย มันแช่ในน้ำยำจนแบบว่าน้ำยำมันซึมเข้าไปในเนื้อปูดำนะ โคตรอร่อยเลยขอบอกโคตรอร่อยเลย ยังไม่หมดนะในเมนูของที่นี่ก็ยังมี เอานี้ก่อนดีกว่าหมูยอหมูยอที่นี่หลายๆเสียงการันตีมาว่าติด top five ของประเทศนะครับ มาจากอำเภอศรีเชียงใหม่ชิมกัน มันหนึบๆที่นี่มันจะมีความแน่นนะหมูยอที่นี่จะมีความแน่นแล้วก็หอม รสชาติกำลังดี นวลๆนี่เราต้องเอากุ้งอย่างนี้แหวกขอแหวกๆหน่อยนะ แล้วก็จุ่มลงไปอย่างนี้ นี่ ดึงปุ๊บมันหลุดออกมาจากหางเลยอ่ะ หมูสามชั้นทอด หมูสามชั้นทอดจ้า
มีเฟซไหมอ่ะหรือให้พี่ติดต่อให้คุยทางไลน์
หมูสามชั้นคือสามชั้นจริงๆหนังกรอบ เนื้อนุ่ม ครั้งหนึ่งในชีวิต ควรจะต้องมาลองนะครับสำหรับร้าน After Yum รอคิวนานหน่อยแต่ก็คุ้มแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เขามีแบบบริการนี้ด้วยนะบริการ รอคิวนะครับเราก็คือเหมือนกับว่า เราให้คนมารอคิวให้เรานะครับก็มีค่าบริการเพิ่มเติมเนาะเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่า ไม่อยากมารอเองอ่ะเราก็สามารถที่จะ ให้คนมารอคิวแทนเราได้เนาะ ก็มีค่าใช้จ่ายกันไปก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวยังไงก็ไปดูในเพจของร้านได้นะครับร้านนี้นะครับตอนนี้ก็คือที่เริ่มจองคิวตั้งแต่ เริ่มแจกบัตรคิวนะครับ4โมงเย็นเราก็เริ่มเรียกคิวตอน6โมงเย็นนะครับหลังจาก6โมงเย็นเนี่ยก็รออีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะได้ทานละนะครับแล้วก็ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์และวันที่เจ้าของร้านรู้สึกว่าเหนื่อยล้านะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาก็ไปเช็คในเพจของร้านสักนิดหนึ่งก็ดีนะครับว่าร้านหยุดหรือเปล่านะครับ จะได้ไม่มาเกอร์เนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะปิดคลิปกันเลยดีกว่านะเนื่องจากคลิปเริ่มยาวแล้วสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องเอาไว้เท่านี้นะครับใครที่เข้ามาดูทีมนี้แล้วนะครับก็อ้อนวอนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับนึกว่ากราบละเอ็นดูลูกหมูตัวน้อยๆตาดำๆคนนี้แหละครับ
น้อยๆหนึ่ง
นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วอ้อนกราบแล้วจ้ากราบแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ